ที่ตั้งแห่งความเกียจคร้าน ภิกขุทั้งหลาย กุสีตวัตถุ คือที่ตั้งแห่งความเกียจคร้าน8ประการนี้8ประการเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้ การงานที่จะต้องทำมีอยู่ เธอมีความคิดอย่างนี้ว่า เราจะต้องทำการงาน ก็เมื่อเราทำการงานอยู่ กายก็จะลำบาก เอาเถิด ถ้ากระไรเราจะนอน เธอก็นอนเสีย ไม่ปรารภความเพียร เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อกระทำให้แจ้ง สิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้ง นี้เป็นกุสีตวัตถุประการที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย อีกประการหนึ่ง ภิกขุทำการงานเสร็จแล้ว เธอมีความคิดอย่างนี้ว่า เราได้ทำการงานเสร็จแล้ว ก็เมื่อเราทำการงานอยู่ กายก็ลำบากแล้ว เอาเถิด ถ้ากระไรเราจะนอน เธอก็นอนเสีย ไม่ปรารภความเพียร เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อกระทำให้แจ้ง สิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้ง นี้เป็นกุสีตาวัตถุประการที่สอง ภิกขุทั้งหลาย อีกประการหนึ่ง หนทางอันภิกขุจะต้องเดินมีอยู่ เธอมีความคิดอย่างนี้ว่า เราจะต้องเดินทาง ก็เมื่อเราเดินทางอยู่ กายก็จะลำบาก เอาเถิด ถ้ากระไรเราจะนอน เธอก็นอนเสีย ไม่ปรารภความเพียร เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อกระทำให้แจ้ง สิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้ง นี้เป็นกุสีตวัตถุประการที่สาม ภิกขุทั้งหลาย อีกประการหนึ่ง ภิกขุเดินทางเสร็จแล้ว เธอมีความคิดอย่างนี้ว่า เราได้เดินทางเสร็จแล้ว ก็เมื่อเราเดินทางอยู่ กายก็ลำบาก เอาเถิด ถ้ากระไรเราจะนอน เธอก็นอนเสีย ไม่ปรารภความเพียร เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อกระทำให้แจ้ง สิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้ง นี้เป็นกุสีตาวัตถุประการที่สี่ ภิกขุทั้งหลาย อีกประการหนึ่ง ภิกขุเที่ยวบิณฑบาตตามบ้านหรือนิคม ไม่ได้โภชนะอันเศร้าหมองหรือประณีต พอแก่ความต้องการ เธอมีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่อเราเที่ยวเดินบิณฑบาตตามบ้านหรือนิคม ไม่ได้โภชนะอันเศร้าหมองหรือประณีต พอแก่ความต้องการ กายของเรานั้นลำบากแล้ว ไม่ควรแก่การงาน เอาเถิด ถ้ากระไรเราจะนอน เธอก็นอนเสีย ไม่ปรารภความเพียร เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อกระทำให้แจ้ง สิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้ง นี้เป็นกุสีตวัตถุประการที่ห้า ภิกขุทั้งหลายอีกประการหนึ่ง ภิกขุเที่ยวบิณฑบาตตามบ้านหรือนิคม ได้โภชนะเศร้าหมองหรือประณีตพอแก่ความต้องการ เธอมีความคิดอย่างนี้ว่า เราเที่ยวบิณฑบาตตามบ้านหรือนิคม ได้โภชนะเศร้าหมองหรือประณีตพอแก่ความต้องการแล้ว กายของเรานั้นหนัก ไม่ควรแก่การงานเหมือนถั่วชุ่มด้วยน้ำเอาเถิดถ้ากระไรเราจะนอนเธอก็นอนเสียไม่ปรารภความเพียร เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อกระทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้งนี้เป็นกุสีตวัตถุประการที่6ภิกขุทั้งหลายอีกประการหนึ่ง อาพาธเล็กน้อยเกิดขึ้นแล้วแก่ภิกขุ เธอมีความคิดอย่างนี้ว่า อาพาธเล็กน้อยนี้เกิดแก่เราแล้ว เรามีข้ออ้างเพื่อจะนอน เอาเถิดถ้ากระไรเราจะนอนเธอก็นอนเสีย ไม่ปรารภความเพียร เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อกระทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้ง นี้เป็นกุสีตาวัตถุประการที่7ภิกขุทั้งหลายอีกประการหนึ่งภิกขุหายจากอาพาธแล้วแต่ยังหายไม่นาน เธอมีความคิดอย่างนี้ว่า เราหายจากอาพาธแล้วแต่ยังหายไม่นาน กายของเรายังอ่อนเพลียไม่ควรแก่การงาน เอาเถิดถ้ากระไรเราจะนอนเธอก็นอนเสีย ไม่ปรารภความเพียร เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อกระทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้ง นี้เป็นกุสีตาวัตถุประการที่8ภิกขุทั้งหลายกุสีตาวัตถุ8ประการนี้แล